โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ฟู้ดแพนด้ามาส่งแล้วนะครับ ดูที่กล่องนะครับ จะมีโลโก้ สวัสดีครับผมโอเคนะครับ อยู่กับผมจีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมอยู่ที่ทำงานนะครับ และก็วันนี้นะครับล่วงเวลานะครับ เลยเวลาอาหารเที่ยงมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวอพอดีวันนี้นะครับข้างร้านข้างที่ทำงานของผมนะครับปกติจะมีการขายกับจะมีการขายข้าวนะครับ แต่วันนี้พ่อค้าหยุดนะครับ คือวันนี้ก็จำเป็นอีกแล้วนะครับ ที่จะต้องสั่งอาหารจากแอปนะครับ โดยสั่งผ่านออนไลน์นะครับ ผ่านแอป ฟู้ดแพนด้า นะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาที่จำเป็นนะครับ จะต้องสั่งอีกแล้วนะครับ ต้องขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัดนะครับที่ทำงานนะครับ มาอัดคลิปที่ทำงานนะครับ ซึ่งอาจจะมีเสียงดังนะครับ มีเสียงดังไปบ้างนะครับ เพราะที่ทำงานอยู่ติดกับถนนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสั่งอาหารจาก ฟู้ดแพนด้า นะครับ ซึ่งอาหารที่ผมชอบสั่งนะครับ ข้าวผัดปลาทูนะครับ เป็นข้าวผัดปลาทูนะครับ เดี๋ยวจะลองสั่งมาดูนะครับ เป็น ร้านอาหารชื่อว่าสวนส้มตำฮาลาลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาของข้าวผัดปลาทูนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าแอป ฟู้ดแพนด้า นะครับ แอปนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งสักครู่นะครับ แล้วคอยดูกันว่าหน้าตาข้าวผัดนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ฟู้ดแพนด้า มาส่งแล้วนะครับ ดูที่กล่องนะครับ จะมีโลโก้นะครับ สวนส้มตำอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าข้าวผัดปลาทูนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ
Bác bạn lên lên không?
แกะออกมานะครับ มีช้อนนะครับ มีช้อนยางนะครับ เป็นช้อนกับช้อนส้อมนะครับ หนึ่งคู่นะครับ
Ừ, thế đấy.
โอเค มาดูกันดูกันว่าเป็นอย่างไรครับ โอเคนะครับ ดูนะครับ น่าทานมากจริงๆนะครับ มีผักด้วยนะครับ มีผักนะครับ แล้วก็มีนะครับ มีเครื่องปรุงมาด้วยนะครับ มีน้ำปลานะครับ มีพริกนะครับ โอเค ให้ดูเนื้อปลานะครับ เนื้อปลาทูนะครับ ข้าวผัดอร่อยมากนะครับ คือ คนที่กินแล้วบอกได้เลยจะติดใจนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ สำหรับร้านนี้นะครับ ข้าวผัดปลาทูนะครับ โอเค โอเคนะครับ และนี่คือข้าวผัดปลาทูนะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่สั่งไปนะครับ ขอบอกว่าประมาณนะครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ กว่าข้าวนะครับจะมาถึงนะครับ แต่เวลาสั่งไปจริงๆนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ ข้าวมาถึงนะครับ อาหารมาถึงถึงมือเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะ ใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอตัวนะครับ ผมขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะครับ ผมขอตัวทานข้าวก่อนนะครับโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้หากใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ